เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 นายอัครเดช วันไชยธนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนายคำปัน คำประวัน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน และนายสุชาติ แสนชัย เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ร่วมพบปะพูดคุยกับนายกองพูน บุญยวง กำนันตำบลทุ่งแพม คณะกรรมการป่าชุมชนบ้านทุ่งแพม และชาวบ้านในพื้นที่ เพื่อสร้างความเข้าใจในการดำเนินโครงการส่งเสริมการประเมินคาร์บอนเครดิตในพื้นที่ป่าชุมชน และรับฟังรายงานผลการดำเนินงานการประเมินคาร์บอนเครดิตปีฐาน หรือรายงาน PDD พร้อมทั้งร่วมรับฟังการชี้แจงขั้นตอนการตรวจประเมินความใช้ได้ของโครงการดังกล่าว จากคณะทีมงานบริษัท วี กรีน เคยู จำกัด ผู้ตรวจสอบความใช้ได้ของโครงการ เพื่อนำไปสู่กระบวนการขึ้นทะเบียนโครงการ T-VER กับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก ณ บ้านทุ่งแพม ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข ได้ลงพื้นที่ให้ข้อมูลแก่ทีมงานผู้ตรวจสอบ โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงาน ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของชุมชน ให้เกิดรายได้จากการอนุรักษ์ นำพาสู่ความยั่งยืนของการบริหารจัดการทรัพยากรโดยชุมชน และใช้เป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนการดำเนินงานในพื้นที่ ขยายผลในจังหวัดแม่ฮ่องสอน โครงการดังกล่าวก่อให้เกิดการดูแลทรัพยากร และสามารถกักเก็บคาร์บอนคิดเป็น 665.8 ตันคาร์บอนต่อปี